สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่นิดก็จะพาทุกคนมาอธิษฐานแบ่งบุญให้องค์พ่อพิฆเนศนะคะ สวดนะโมตัสสะสามจบไปด้วยกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมศรีคเนสายะนะมะชยคเนสะ ชยคเนสะชยคเนสะวิคเนสวรายะ วรหายะ สุปริยายะ ลัมโพธรายะ สกาลายะ ชคติตายะ นาคานายะ สรุติยัญญะวิภูสิตายะ เขาลีสุตายะ คณานาถะนะโมนมัสเต อธิษฐานจิตขอพร ขอให้ทุกคนสมปรารถนานะคะ อ่าพี่ที่ทำบุญแล้วขอถวายบุญให้องค์พ่อพิฆเนศองค์พ่อรับรู้รับทราบ ขอให้มีคนติดตามช่อง YouTube หนึ่งล้านคนนะหนึ่งล้านวิวด้วยเธอ สาธุนะ ถ้าหากใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือค้าขาย หากคุณอยากประสบความสำเร็จนะ ภายในหนึ่งถึงสามเดือนนี้ ตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะ หลวงพ่อช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ แต่ต้องมีความมานะตนด้วยนะ อืม ไม่อ่านคลิปจบ นั่ง เราก็เคยขอพรองค์พ่อ แต่ถ้าว่าที่ทำบุญแล้วเราก็แบ่งบุญให้ท่านก็ได้ หากว่าเราไม่ได้มีอะไรถวายท่านก็เอาทวีบุญถวายนะทุกคน อ่ะ ทำบุญถวาย หากเป้าหมายที่เราตั้งมันใหญ่มันก็ใช้เวลานิดนึง อ่ะ มากกว่าสามเดือนหกเดือน อ่ะสมมติว่าเราอยากได้เงินล้านอย่างเงี้ย มันก็ใช้เวลา เหมือน เราอยากให้คนติดตามช่อง YouTube อย่างพี่ที่ต้องการติดตามหนึ่งล้านคนใช่ไหม ก็ตั้งเลยว่าสามเดือน สามเดือนขอให้มีคนติดตามหนึ่งล้านคนเนี่ย ให้หนูมีรายได้จากช่อง YouTube จากการทำความดีด้วยเธอ สาธุ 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 แล้วก็ปล่อยวาง ที่เหลือเป็นหน้าที่จักรวาล หนูทำบุญมาหลายภพหลายชาติ ทุกคนล่ะทำบุญมาเยอะ เอาบุญที่มีน่ะอธิษฐานแบ่งบุญให้ท่าน เออ แล้วก็อธิษฐานขอพรว่าปรารถนาสิ่งใด ขอเงินก็ขอให้ได้เงิน อยากได้งานก็ขอให้ได้งานเยอะๆ ให้ไหลมาเทมาแล้วก็ปล่อยวางนั่งสมาธิ